สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเอกนามที่คล้ายกัน เรามาดูกันเลยว่าเอกนามที่คล้ายกันเนี่ย มันจะมีลักษณะยังไงคะ เอกนามคล้ายกันก็ต่อเมื่อ 1 นะคะ เอกนามทั้งสองมีตัวแปรชุดเดียวกัน อันนี้คุณครูขอย้ำเลยเรื่อง ต้องมีตัวแปรชุดเดียวกัน อย่างที่สอง เลขชี้กำลังของตัวแปรเดียวกันในแต่ละเอกนาม เท่ากัน เรามี2ข้อนะ ที่จะระบุว่าเอกนามนั้นคล้ายกันหรือไม่ ก็คือจะต้องมีตัวแปรชุดเดียวกัน แล้ว ในตัวแปร จะต้องมีในตัวแปรตัวเดียวกันเนี่ยจะต้องมีเลขชี้กำลังที่เท่ากัน ดังนั้นคุณครูขอสรุปง่ายๆเลยก็คือเขาต้องมีตัวแปรเนี่ยที่เหมือนกัน ทั้งสองอัน นั่นจะหมายความว่าเขาคล้ายกัน เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ในตัวอย่างที่1นะคะ คุณครูจะให้โจทย์ว่า 4x กับลบ 9x เด็กๆเรามาดูว่า ในข้อนี้เขาคล้ายกันไหม ในข้อนี้นะคะ เรามาพิจารณาตัวแรก ตัวแรกเนี่ย 4x ตัวแปรเขาคืออะไร ตัวแปรเขาคือ x ค่ะ กับลบ 9y ตัวแปรของเขาคืออะไร ตัวแปรในเอกนามนี้คือ x x กับ x เท่ากันไหมเอ่ย x กับ x เท่ากัน เหมือนกันเลย ดังนั้นคุณครูตอบว่า เอกนามนี้คล้ายกันค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์บอกว่า 8x กับ 8y เรามาดูที่ตัวแปรกันค่ะ 8x ตัวแปรของเขาคืออะไร ตัวแปรของเขาก็คือ x ตัวนี้ กับ 8y 8y ตัวแปรของเขาก็คือ y เรามาดู มันเป็น x กับ y เขาคล้ายกันไหม เขาเหมือนกันไหม ไม่เลย ดังนั้นข้อนี้คุณครูตอบได้เลยค่ะว่า ไม่คล้ายกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่3ค่ะ ในตัวอย่างที่3นะคะโจทย์บอกว่า 3x กำลัง 2y กับ 2y x กำลัง 2เอ๊ะเรามาดูซิว่า ในข้อนี้เขาคล้ายกันไหมคุณครูขอพิจารณา ในตัวแรก 3x กำลัง 2y เขามี x กำลัง 2แล้วเขาก็มี ตัวแปร y เรามาดูใน อีกตัวหนึ่งค่ะ 2y x กำลัง 2เขามีตัวแปร x เหมือนกันเป็น x กำลัง 2เหมือนกัน อันนี้เห็นไหมคะ เป็น x กำลัง 2เหมือนกัน และก็ มีตัว y มีตัวแปร y เหมือนกัน นี่เหมือนกันเลย เขาเหมือนกัน แต่เขาต่างกันตรงที่ไหน เขาต่างกันตรงที่ เขาแค่สลับที่กันแค่นั้นเอง แต่ว่าตัวแปรเขา เหมือนกัน เลขชี้กำลังบนตัวแปรที่เหมือนกันเขาก็เท่ากัน ดังนั้นถ้ามันอยู่ในกรณีนี้นะคะ เราจะตอบว่า คล้ายกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูบ้างนะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ